สวัสดีครับทุกคนครับนนท์เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะขามจังหวัดชลบุรีแบบ one day trip นะครับ จะไปดูความใสของน้ำทะเลแล้วก็ดำน้ำดูปะการังกันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับ one day trip นะครับ เกาะขามที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะ ติดตามกัน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวนนท์จะ รีบซิ่งรถนะครับ ไปให้ทันขึ้นเรือก่อนไป ตอนนี้ นนท์แวะเซเว่นนะครับ เพื่อซื้อของกินนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อกาแฟไปกินด้วยนะครับ เออ สดชื่นขึ้นมาแล้ว <laughs> เนี่ยตอนนี้เราแวะปั๊มนะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปเซเว่นมา แล้วก็ซื้อกาแฟมาดื่มนะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับ จากเนสกาแฟเป็น Cold Brew นะครับ Coffee Pure Black เป็นตัวที่นนท์ชอบดื่มนะครับ ตอนไปทำงานก็ซื้อมาดื่มอยู่บ่อยๆนะ เพราะว่าชอบถึงความเป็นกาแฟสกัดเย็น แล้วก็ความสดชื่นเมื่อได้ดื่มของตัวนี้นะครับ แล้วก็ซื้ออีกตัวมาฝากน้องด้วย คือเนสกาแฟ Cold Brew นะครับเขาจะมีอยู่สองรสชาตินะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ Pure Black อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Cold Brew Coffee Craft Latte นะครับ ก็คือเป็นกาแฟสกัดเย็นแล้วก็ผสมนมนั่นแหละอืมพอนิกดื่มเป็นไง
อร่อย
รสชาตินะอร่อยนะอืมดื่มง่ายมาก
ดื่มง่ายดื่มง่ายครับ
คือนนท์อ่ะลองดื่มทั้งสองตัวแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นคนไม่ค่อยดื่มกาแฟมาก ก็เลยให้ตัว Craft Latte ไปกินนะครับ แต่คืออร่อยหมด
ใช่
อือฮึ
แต่ตัวนี้ดื่มง่าย
นะ ดื่มง่าย
อืม
หวานไม่มาก ไม่ขมนะละมุนเลยอ่ะ
ใช่แต่หอมกาแฟ ใช่หอมกาแฟมาก
อืมหอมกาแฟตัวนี้ก็หอมนะ คือทุกตัว ต้องบอกว่าเนสกาแฟเนี่ยเขาแบบสกัดเย็นแล้วแบบยังคงความหอมของตัวกาแฟอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกถึงความสดชื่นนะ เหมือนเติมคาเฟอีนเข้าไป อืม ก็เหมาะกับเราแหละที่เราตื่นเช้ากันทั้งคู่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปท่าเรือก่อนนะครับ ว่ากลัวจะไม่ทันละ เป็นไง พร้อมยัง
ชื่นใจ
โอเค จะทันไหมเนี่ย เราได้ อ่า ตั๋วขึ้นเรือแล้ว ไปเกาะขาม ไปเร็ว ตอนนี้กำลัง นั่งสองแถวนะครับ ไปท่าเรือเพื่อนั่งเรือไปเกาะขามนะครับ
Me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me.
ชีวิต
Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder.
ตอนนี้กำลังนั่งเรือนะครับ ไปเกาะขามนะ ซึ่งต้องบอกว่าคน ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นช่วงที่เขาต้องเที่ยวกันแหละนะ แค่เดินมาตรงท่าเรือก็คือน้ำใสมาก เห็นแบบปลาว่ายเลยนะ
So no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Eh, loving on me.
ถึงท่าเรือเกาะขามเรียบร้อยแล้วกำลังเดินไปที่เกาะนะแล้วก็จุดไฮไลท์ที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือมันเป็นสะพานไม้เพื่อเดินไปยังเกาะแล้วก็มีแบบโขดหินคือเต็มไปหมดถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็นักท่องเที่ยวนะครับก็มา ชมความสวยกัน เยอะมากๆนะแล้วก็ดูดิโห น้ำแบบ ใสมากๆใสแบบ น้ำโคตรใสอันนี้นี่ชลบุรีเนี่ยเรายังเจอน้ำใสขนาดนี้เลย เออ feel good อีกแล้วครับท่านเดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในนะครับไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะอืมโอเคไป พอเข้ามาที่เกาะขามนะเป็นสะพานไม้แบบนี้ ถ่ายรูปต้องสวยมากแน่ๆนะครับแล้วก็มีแบบโขดหินนะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีแบบ สาวๆนะครับถ่ายรูปกันอยู่นะกับตัวของ อ่าเขาเรียกว่าเกาะอะไรเออเป็นกำแพงขึ้นมานะสวยงามนะครับ น้ำใสมากๆ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปโซนที่เป็น ศูนย์อาหารกันนะครับ น้ำใสมาก <laughs> โหใสมากมาก พอเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นจุดบริการเครื่องดื่มค่าบริการพวกหน้ากากดำน้ำนะครับเตียงผ้าใบเรือท้องกระจกเรือคายักนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็มี เป็น เรียกได้ว่าศูนย์อาหารและการพักเที่ยงนะครับมีโต๊ะ แบบนี้ ครับตอนนี้นนท์ กับน้องนะครับมานั่งทานข้าวกันนะซื้อหมูปิ้งมานะครับแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะ ไม้ละสิบห้าบาทนะครับหกไม้นะคนละสามไม้ก็ร้อยสิบบาทแล้วก็ซื้อข้าว <laughs> กะเพรามากินอีกนะครับเป็นกะเพราแบบ กะเพราหมูสับไข่ดาวนี่นะเป็นแบบเร่งด่วนนะครับที่จริงคือมีร้านอาหารตามสั่งนะแต่ว่า เราไม่อยากรอคิว <laughs> นะครับแล้วก็กะเพราปลาหมึกนะครับไข่ดาวอีก ตอนนี้เรา กินข้าวกันอิ่มมากๆนะครับ เดี๋ยวจะ ไป ขึ้นจุดชมวิวนะไปดูวิวของเกาะขามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับลงมาดำน้ำ ไปนักท่องเที่ยว เราเป็นนักท่องเที่ยวชาวอะไรครับ
สาวโอปป้าหุ่นหมีครับ
<laughs> ชาวโอป้าหุ่นหมี นะเรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นนท์จะไปถามเจ้าหน้าที่ว่าจะขึ้นไปจุดชมวิวยังไงนะครับ บนเกาะขาม นะอิ่มมากๆ กินกัน สองคนแบบ จัดเต็มนะครับ
จุดชมวิวก็เดินเข้าไปแค่แต่ที่
ตรงไปนี่เลยใช่ไหมครับ
เดินไปเงียบๆชุ่มๆเดินดูนู่นนี่นะ
อ๋อแล้วครับอ๋อโอเคมันมันต้องต้องมีเพื่อนไปด้วยถึงจะโอเคใช่ไหมครับอืมโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวกัน
Lights flash in the dark. I know you're coming back, aiming at my heart.
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวหนึ่ง <laughs> มีไหม ในเกาะจะมีเสือไหมเฮ้ยแต่คือดีอะนะรู้สึกแบบ เหมือนได้เดินป่า
เหมือนเรามาทำรายการส่งคนเอาชีวิตรอดในในเกาะล้าง
<laughs>
I wanna spend all our time now, for better or worse. I know the past is gone, and now you're all I want.
นี่เรามาตรง จุดชมวิวที่เป็นทางขึ้นแล้วนะครับ จะต้องเดินขึ้นไปชันมากๆ แต่ วิวแค่ตรงเนี้ย สวยมากๆนะอยากให้เห็นกันแบบ ถ้าใครมีโอกาสมาเกาะขามก็แนะนำให้มาจุดชมวิวด้วย
Give it all up, give it all up, give it all up. For you, I would give it all up, give it all up, give it all up. I would
จุดพักจุดแรกนะสำหรับทางขึ้นมาชมวิวของเกาะขามนะครับ แค่ตรงนี้ก็ฟิลดีแล้ว นี่ นะครับ
give it all up, give it all up. For you, I would give it all up, give it all up, give it all up.
ตรงนี้ก็สวยมาก แต่เราคิดว่าบนยอดสุดของเกาะ จุดชมวิวน่าจะสวยกว่านี้นะครับไป
I would. You know that I would. I would.
ครับถึงแล้ว น้องเดินขึ้นมาถึงก่อน บอกว่า วิวต้องสวยมากแน่ๆ
Be shooting stars. And you know I can't wait for forever no more. Now tell me, are you ready? Are you ready, ready?
ในที่สุดเราก็มาถึงจุดชมวิวเกาะขาม <laughs> นะ ก็จะเห็นวิวเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นะไม่ไม่ครบสามร้อยหกสิบนะครับเออแล้วก็ เห็นเป็น ทะเลสีครามมากๆนะแล้วก็ ถ้าแบบอยู่ตอนช่วงเย็นได้น่าจะดีนะแบบดูพระอาทิตย์ตกอ่ะแต่ตอนนี้คือแบบเขาให้ออกอะไรนะสามโมงครึ่ง
Emotions repeating, though it's been so long. I know what you're thinking, I know. I wanna spend all our time now, for better or worse. I know the past is gone, and now you're all One, 'cause I would give it all up, give it all up, give it all up for you. I would give it all up.
ทะเลที่นี่แบบสีครามแล้วก็ใสมากๆนะครับ แล้วยิ่งตอนที่มันอยู่แบบใกล้ๆแบบโขดหินนะตอนคลื่นซัดมามัน มันได้ feel แบบการมาเที่ยวทะเลมากๆนะ แต่นี่คือแค่อยู่แค่ชลบุรีนะครับ ใกล้กรุงเทพมากๆ แล้วได้แบบมาเที่ยวแบบสวยๆแบบนี้มันมัน สุดยอด ใครมาเกาะขามนะครับ นนท์แนะนำต้องเดินขึ้นมาจุดชมวิวให้ได้นะ แล้วก็ อยากให้แบบเกาะคือเปิดถึงแบบช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยเออเพราะว่า น่าจะดูพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากๆนะจุดนี้โอเคไปลงกันเถอะ อยากบอกว่าดูดิ ทางเป็นแบบเนี้ยแล้วตอนลงคือลำบากกว่าอีกเพราะว่ามันต้องมุดอะ
Me falling fast, falling fast. I'm falling. Give it all up, give it all up, give it all up for you. I would give it all up, give it all up, give it all up. I would give it all up, give it all up, give it all up.
เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดำน้ำ <laughs> เป็นไงจุดชมวิว
ดีแต่ทางกว่าจะขึ้นไปได้นะ
อืม ชิลดีนะ คนเริ่มกลับไปละ
อืม
แล้วก็เราก็มานั่งอยู่ตรง
ใต้ต้นไม้
ศูนย์อาหารอ่ะอืม แล้วก็ใต้ต้นไม้ตรงนี้ชิลๆนะครับ แล้วก็ดื่มกาแฟไป เติมคาเฟอีนก่อน อืม อร่อยนะ Cold Brew Coffee Pure Black นนท์ชอบตัวนี้เพราะว่านนท์เป็นคนดื่มกาแฟดำอยู่แล้วมาดื่มกาแฟสกัดเย็นก็โอเคเลยสำหรับนนท์ อ่าในกาแฟ Cold Brew เนี่ยเขามีทั้งสองรสชาติไงน้องจะกินตัวคาฟลาเต้นนท์จะกินแบบ Pure Black นะครับ ความแตกต่างกันก็คือ ผสมนมเนี่ยมันก็กินง่ายดื่มง่ายละมุนมากขึ้นมีรสชาติหวานนิดนึงอือฮึแต่ตัวนี้จะเป็นแบบไม่ได้เข้มแบบ
ใช่
กาแฟร้อนหรือว่ากาแฟแบบร้านที่เขาใช้ความดันใช้เครื่องดริปอะไรเงี้ยเออซึ่งมันมันแตกต่างกันอยู่แล้ว งงไหมว่ากาแฟสกัดเย็นกับกาแฟ
อืม
ร้อนๆการทำมันต่างกันไหม
มันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไงพี่นนท์
คือต้องเล่าก่อนมันต่างกันตั้งแต่กรรมวิธีการสกัด พวกร้านกาแฟอะไรเงี้ยถ้าจะเอามาเทียบกับเนี้ยมันมันเทียบกันไม่ได้ร้านกาแฟเขาจะใช้การดริฟด้วยความร้อนน้ำร้อนเห็นไหมเออหรือว่าใช้แบบแรงดันแล้วก็มีน้ำร้อนอะไรเงี้ยอืมแต่ตัวสกัดเย็นก็ตรงตัวเลย cold brew โอ้คัด สกัดเย็นเนี่ยเป็นกาแฟแบบเริ่มต้นเลยหลักการก็คือเอากาแฟคั่วบด กาแฟที่เราเป็นเมล็ดใช่ไหมแล้วมาคั่วนะครับแล้วก็มาสกัดเย็นใช้เรื่องของความเย็นใช้เรื่องของน้ำเย็นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีของแต่ละคนพอสกัดเสร็จนะครับจะดื่มเนี่ยก็เอากากกากของกาแฟออกอืมแล้วก็เอาน้ำกาแฟมาดื่มกินเลยนะมันจะมีความกลิ่นของกาแฟที่แบบหอมๆละมุนละมุนดื่มง่ายนะครับกาแฟสกัดเย็นเนี่ยแนะนำทั้งสองตัวนี้หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับราคาสามสิบเก้าบาทนะครับนนแนะนำสำหรับมือใหม่ที่แบบ อยากลองดื่มกาแฟแบบไม่ได้แรงกินแล้วไม่ได้ใจสั่นไม่ได้กลิ่นแรงอะไรเงี้ยเออก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะเดี๋ยวนนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวลงไปดำน้ำนะ ก็คือเช่านะครับ อันละห้าสิบบาทได้สองชั่วโมงแต่
สองชั่วโมง
ตอนนี้สองโมงแล้วไม่น่าจะได้แล้วไปเดี๋ยวเราจะไป ดำน้ำดูปะการังกันนะครับ
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah, under the night sky, I want your eyes all on me.
คือก็เห็นปะการังบ้างนะครับ แต่ว่ามันน้อยนิดมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจะต้องนั่งเรือไปเนี่ยนะตรงนู้นนะครับ แต่เราคิดว่า ไม่ทันนะครับ ตอนที่เราลงจากจุดชมวิวมา มาเช่าเรือคายักครับ ไป จะรอดเหรอวะ
เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นวงกลมอยู่กับที่ไหม
เอ้ยไม่ นี่ไง เราเปลี่ยนฝั่งแล้ว เรามาเกาะขามเราได้ทำกิจกรรมทั้งดำน้ำนะ ได้ทั้งพายเรือคายักเห็นไหม
ได้เหมือนมาจนภัยเดินขึ้นเขาไปจุดชมวิวอีก
เออได้ขึ้นจุดชมวิวอีก
Uh, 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 oh, no, put your love on hold. I can't take it anymore. Oh, put your love on me now. Trust me and you will see. Oh, honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need.
ตอนนี้ สามโมงจะครึ่งแล้วนะครับ เที่ยวเรือเที่ยวสุดท้าย สองคนสุดท้ายอีกแล้วเหรอ
You need. Give me your love, no holding back, oh no, no. We could
ตอนนี้นนท์กำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะครับ รอบสุดท้ายก็คือสามโมงครึ่งเหมือนมา แป๊บเดียวนะ แต่ว่าครบทุกรถนะครับ แต่เหลืออย่างเดียวไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้ เป็นเซลฟี่ไปก่อน
The night sky, I want your eyes all on me. Don't tell me no.
กลับมาที่ตรงจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ที่ ท่าเรือเกาะขามนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมา เล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ที่มาเที่ยวเป็น one day trip นะครับ มาจากกรุงเทพเลยนะ มากับน้องด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ย น้องยังไม่พร้อมจะออกกล้องนะครับ แต่เราก็แอบถ่ายเหม่อๆมา <laughs> เดี๋ยวก็พร้อมนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจหน่อยนะครับ น้องนิก น้องนนท์เองนะ ตั้งแต่มา วันเนี้ย เป็นวันเสาร์ใช่ไหมครับ คนค่อนข้างเยอะนะ เมื่อกี้คุยกับพี่เขาบอกว่า ขนาดวันนี้เข้าไปที่เกาะขามเนี่ยมีประมาณหกร้อยคนนะครับอืมโดยนนท์น่ะ search มาว่ามาจุดจำหน่ายตั๋วนะครับท่าเรือเกาะขามนะครับมาซื้อตั๋วตรงนี้นะมีสามรอบนะครับรอบเก้าโมงนะครับสิบโมง สิบเอ็ดโมงนะนนท์มาถึงประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับเออแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายพอดีนะครับค่าบริการเนี่ยคนละสามร้อยบาทนะครับได้ทั้งอ่า มีรถสองแถวนะครับมารับนะครับแล้วก็ไปส่งท่าเรือแล้วก็นั่งเรือไปกลับแล้วมีรถสองแถวกลับมาส่งอีกแล้วก็รวมถึงจอดรถฟรีนะครับรวมถึงตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยเออแต่เรามาไม่ทันนะครับกลับมาก็คือปิดแล้วด้วยตั้งแต่ท่าเรือเนี่ยคือแบบเห็นแล้วว่าน้ำแบบ
ใส่
ใสมากนะแบบคือใสสวยนะครับแล้วพอนั่งเรือไปประมาณยี่สิบนาทีได้นะก็ถึงเกาะขามพี่เขาบอกว่าเป็นมาลดีฟฝั่งตะวันออกก็เป็นท่าเรือที่ไปแสมสารได้เหมือนกันนะครับพอข้ามไปถึงเกาะขามเนี่ยเราจะเห็นว่ารู้สึกว่าชอบสะพานไม้นะ รู้สึกว่าสะพานไม้เนี่ยมันเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของหินนะครับโขดหินขึ้นมาแบบให้เราเป็น background ถ่ายรูปได้สาวๆน่าจะชอบกันนะอืมพอแล้วพอไปถึงอีกโหน้ำโคตรใส <laughs> เดินไปที่หาดก็คือแบบ
ลงหาดปุ๊บเดินลงน้ำเลย
เออคือหาดแบบขาวด้วยนะทรายขาวมากๆนะครับแล้วที่เนี่ยพอไปถึงเราอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรหรอกเราหิวข้าวนะครับเราก็เลยไปกินข้าวกันเขาก็มีศูนย์บริการนะครับให้เราซื้อข้าวไปนั่งโต๊ะไปไปกินข้าวกันมีอาหารตามสั่งมีอาหารแบบเมนูแบบข้าวกล่องอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็น้ำมีผลไม้นะครับเออก็นั่งกินไปราคาก็ถือว่าปกตินะห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับนนท์ก็กินหมูปิ้งกินข้าวกะเพราข้าวกล่องกันไปแล้วก็ไปจุดชมวิวนะครับเกาะขามอันนี้ก็คือแบบไฮไลท์เหมือนกันนะเหมือนได้เดินป่านะครับเดินป่าขึ้นไปแล้วก็ไปดูแบบ จุดสูงสุดนะครับมองเห็นวิวอ่าทะเลนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะแล้วก็ลงมาเนี่ยเราก็มานั่งพักนะแล้วก็ดื่มกาแฟนะครับเนสกาแฟ Cold Brew นะที่สนับสนุนคลิปนี้เรานะครับก็แนะนำด้วยนะสำหรับทั้งสองรสชาติเลยนะครับใครที่แบบลองดื่มแล้วชอบอะไรที่ละมุนละมุนกินง่ายๆนะครับแนะนำเป็น Cold Brew นะครับคาร์บลาเต้นะครับแล้วก็เนสกาแฟ
ใช่
Cold Brew Pure Black แบบที่นนท์ดื่มนั่นเองใครที่ชอบแบบอ่าเมนูแบบฟิวชั่นนะอาจจะไปลองผสมนะครับน้ำส้มนะครับผสมนมเป็นลาเต้แบบที่นิกดื่มอะไรอย่างงี้ก็เพิ่มเติมก็ได้แต่ว่า อ่าไม่ได้ต้องใส่หวานอะไรเงี้ยก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับราคาสามสิบเก้าบาทนะอืมแล้วก็นั่งพักเสร็จนนท์ก็ไปดำน้ำกันค่าเช่าคือที่ดำน้ำคือห้าสิบบาทต่อคนได้สองชั่วโมงนะครับแล้วก็เรือคายักนะครับชั่วโมงละร้อยแต่ว่านนท์เช่าแค่ครึ่งชั่วโมงก็คือหกสิบบาทนะคือกิจกรรมมีครบนะครับจะนอนชิวๆจะนั่งชิวๆจะอะไรก็ได้ครบทุกอย่างสำหรับเกาะขามทะเลสวยน้ำใสกิจกรรมครบนะครับอ่าอยู่ใกล้กทมมากันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับนนท์กับน้องก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะถ้าฝากคลิปเที่ยวเกาะขามไปด้วยนะครับถ้าชื่นชอบช่วยกัน
กดไลค์
เรากดไลค์
กด subscribe กดแชร์
กดกด subscribe กดแชร์
เร็วๆนี้มี อี พี ได้เจอผมแน่นอนครับ
อ่าเร็วๆนี้นะครับ มาคอมเมนต์นะครับบอกให้น้องชายผมออกกล้องได้ละ บ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายครับ
Honey, I got what you want, got what You need now.